วันนี้ผมพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกโกรกอีดกนะฮะ ซึ่งน้ำตกเนี้ยมีความสวยงามมากๆ ตอนเช้าเนี่ยเราก็ต้องมารอรถกันที่ศูนย์ชุมชนรัฐวิสาหกิจนะครับของชุมชนชะอมนะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เพื่อมาลงทะเบียนแล้วก็มาจองคิวนะครับ เราสามารถที่จะจองคิวใน Facebook หรือว่าจะมา walk in ก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมเดินทางจากกรุงเทพมาตั้งแต่ตีสามนะครับ มาถึงประมาณตีห้าแล้วก็สามารถที่จะ walk in ได้ในช่วงหกโมงถึงเจ็ดโมงเช้านะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนรีบมาให้ทันนะครับผม ถ้าใคร walk in น่ะแนะนำเลยว่าให้รีบมาให้ถึงเป็นคิวแรกๆนะครับ ให้มาถึงประมาณสักตีห้าซึ่งเป็นเวลากำลังดี ถ้าเลยกว่านั้นแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะ walk in ได้เลยนะครับ การ walk in นะครับผมต้องรีบมาแต่เช้านะ เพราะว่าเขาเปิดรับ walk in เนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อย คนนะครับผม ถ้าใครมาหลังจากนั้นเขาจะตัดสิทธิ์เลยนะครับผม
ห้องน้ำมีที่เดียวนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ
เราใช้เวลาในการเดินทางมานะครับ ตั้งแต่จุดเช็คอินมาถึงบริเวณจุดเริ่มเดินนะครับ ประมาณ สามกิโลนะครับ เราก็จะนั่งรถรางมาที่นี่นะครับเขาก็จะมารับมาส่งนะครับ ที่นี่ก็จะมีห้องน้ำบริการด้วยนะครับ ถ้าใครที่อยากทำธุระให้เสร็จนะครับ แนะนำว่าเราจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมีรถมาประมาณสอง สองคันนะครับ พอมาถึงรวมตรงนี้เขาก็จะทำการแนะนำแล้วก็บรรยายให้นักท่องเที่ยวแต่ละคนได้รู้ถึงข้อควรปฏิบัตินะครับ แล้วก็วิธีการเดิน
นี่จะเป็นลำธารนะครับ โอ้โห น้ำเยอะมาก มาถึงเราก็ลุยน้ำกันเลยเนาะ
ในการเดินขึ้นไปนะครับเขาจะมี ไกด์คอยปิดท้ายไปทุกกรุ๊ปเลยนะครับ เราจะเดินกันเป็นกรุ๊ปนะ ก็จะมีกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองกรุ๊ปสามก็จะค่อยๆเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ ต่อแถวเป็นเรียงเดี่ยวนะครับ ข้อควรแนะนำนะครับผมถ้าใครสามารถเตรียมรองเท้ามาได้นะครับ ผมแนะนำให้เตรียมรองเท้าที่เป็นรัดส้นนะครับ คือสามารถที่จะลงน้ำได้ เพราะว่าแค่มาแค่จุดแรกเนี่ยเราก็ต้องลุยน้ำกันเลยนะครับ ซึ่งรองเท้าผมเป็นรองเท้ากันน้ำก็จริง แต่ว่าน้ำมันมีปริมาณที่เยอะมากนะครับทำให้เวลาเดินเข้าไปน้ำก็จะเข้ารองเท้าอยู่ดีนะฮะยังไงก็เปียกครับ ถ้าใครสามารถเตรียมรองเท้าที่เป็นรองเท้าแตะหรือว่ารัดส้นที่สามารถเปียกได้ แล้วก็ใส่ถุงเท้าป้องกันนิดนึงนะครับ จะดีมากเลย
มาถึงก็เปียกเลย
ซึ่งน้ำตกที่นี่นะครับอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะฮะก็อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ซึ่งเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดินป่าที่แบบสวยงามมากๆ แล้วก็เดินไม่ยากนะครับ ใกล้กรุงเทพด้วยสายลุยเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ ซึ่งการเดินทางนี้ก็เป็นป่าแรกนะครับ ที่ผมเคยมาเดินที่เขาใหญ่นะครับ ระยะทางไปกลับประมาณ แปด กิโลนะเขาบอกว่าใช้เวลาแบบอย่างช้าเลยนะ ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะฮะผ่านลำธารบ้างลุยหินนิดหน่อย มีเสียงน้ำตกคลอไปนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ซึ่งน้ำเยอะและสวยมากๆครับ ที่นี่มีเห็ดเยอะมากๆครับ เป็นเห็ดแบบเล็กๆ สีส้มๆ เห็ดแชมเปญนะครับ สวยงามมากครับ จริงๆ ทางเดินช่วงแรกนะครับ เป็นทางราบๆนะ แล้วก็มีหินแทรกเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าจะเป็นทางที่เดินง่ายนะครับ ยังไม่ค่อยไต่สูงเท่าไหร่ ตรงนี้เดินสบายๆเลยครับ ก็เรื่อยๆนะครับ
แต่เดินง่าย <laughs> มันไม่ได้ชันมาก
มันจะไปชั้นชั้นห้าครับ
ชั้นห้าใช่ไหมครับ
ห้าไปเจ็ดหน่อยอย่างชั้น
โอ้น้ำตกมันก็อยู่ข้างบนบนบนยอดยอดเลยใช่ไหมครับ
ในซอกเขา
อืม เมื่อปีที่แล้วจะมา มันเป็นช่วงที่น้ำจะหมดพอดี โอ้ ครับ ผมก็เลยไม่ได้มา ก็เลยเก็บมา มาปีนี้เลยทีเดียว
แฟนผมเปิดจองเดือนเดือนหน้าเนี่ย
อ๋อ
ชั่วโมงเดียวเสาร์อาทิตย์เต็มหมด ซ้ายก็ได้ครับน้องซ้ายเลย
ซ้ายได้ <laughs> ขวาเละโห
ขวาเละ มันเป็นแบบว่าอะไรที่แปด
ครับ มีโดนฝนกันบ้างไหมครับ มาเดิน
มีครับมี แต่มันจะตกไม่แรงครับรินๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
ช่วงบ่ายๆอ่ะจะมี
เหมือนเป็นฝนบนยอดเขานะครับ
มีมีอยู่
ผมใส่รองเท้ากันน้ำมา กะว่ากันน้ำ โดนหลุมแรกก็ไปเปียกเต็มขาเลย ไม่กันแหละ
เห็นไหมอ่ะมันบอกว่ามันจะไป ไม่ภูสอยดาวก็เขาหลวง
น้ำเยอะมากเลยครับพี่ <laughs> ลืมของครับทุกคน แม่ มา เดินคนแรกๆด้วยนะ แล้วก็ เดินได้ไปครึ่งทาง นึกได้ว่าลืมกระเป๋า ลืมกระเป๋า สะพายที่มีน้ำและขนม วางไว้บนเก้าอี้ เดินตัวเปล่าเลย ถือกล้องเลยตื่นเต้นจัด ต้องวิ่งกลับลงไปเอาใหม่อีกรอบ กระเป๋ายังอยู่ปะโอ้ กระเป๋าก็ยังอยู่นะฮะ ไปลุยเหมือนเดิม รองเท้ากันน้ำไม่ได้กันอะไรเลย สุดท้ายก็เปียกเหมือนเดิม เป็นความผิดของตัวเอง โทษใครไม่ได้ ตัวเองลืมเอง
พอถึงน้ำตกชั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นทางราบอยู่ สลับกับทางชันที่มีหินเล็กน้อยนะครับ ทางก็ค่อนข้างเปียกและก็แฉะนะครับ เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆครับ ไปที่ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ ชั้นห้า
อยู่ไกล
แล้วก็ใกล้ๆก็ทำให้เรามีแรงเดินต่อนะครับ ก็คือมีลำธารให้เราได้แบบชมน้ำได้ฟังเสียงน้ำเรื่อยๆนะฮะ
ก็คือพี่แต่ชาวบ้านล่าสัตว์ก็ตัดหาหน่อไม้
อ๋อ
แต่ว่าขึ้นไม่ถึงชั้นเจ็ดหรอกไปแค่ตรงชั้นสองเอง มันรกครับ ช่องเนี้ยพี่เพิ่งมาตัดหญ้าไปเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ
อ๋อ
มันก็เป็นป่าคุมนะปีนึงอ่ะ ทางลาดยางที่เราเข้ามาไม่เห็นเส้นเหลืองเลยนะ
โอ้
เครือมันคุมพี่ก็รถไถมาดัน เนี่ยต้นนี้ช้างมากิน
ก็เป็นพื้นที่ของเขาใหญ่ของอุทยาน
เนี่ยรอยมันนะเนี่ยเนี่ยที่มันเดินนี่รอยเนี่ยเนี่ย
ช้างเหรอ
ใช่
ใช่ <laughs> อ๋อเขาลงมา
ตรงนี้มันเคยลงประจำ พอมันกินเสร็จมันก็เดินลงไปช่องนี้ไปกินน้ำ
อ๋อ
ต้นนี้เป็นยาครับยาแบบ มันจะมันจะเอางาแทงแล้วดึงอ่ะ นี่น้องดูกล้วยดิใครเขาจะกล้วย
ไม่ <laughs> ไม่ใช่คนนะ
ใช่เนี่ยยังไงช่วงนี้เช้าเช้าเลยเนี่ย
อ๋อ
น่าเป็นช่วงเมื่อเช้าอะไรเงี้ย
เมื่อกี้
น้องดูขวามือข้างหน้าน้องอ่ะมีช่องว่างเห็นไหม
นั่งรถมาก็ อ๋อนี่ไง
รอยแรงๆอ่ะ
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับพ่อใหญ่มาเนี่ย
พ่อใหญ่มา
หักไปเลยนะไม้สดๆเลย
ใช่ใช่ ทางที่เราเดินมันก็เดินนะครับ
ครับ
เนี่ยเนี่ยรอยเท้ามัน เนี่ย
อืม
ชุดเราถึงคลองสามนะเราไปถึงคลองสอง
คลองสามอ่ะ
เราเราต้องรายงานตัวเมื่อกี้ครับเดี๋ยวเขาจะปล่อยชุดมา
อ๋อ
อืม
และแล้วเดี๋ยวชุดท้ายต้องวอถามพวกเราอย่างเงี้ย
ไม่งั้นมันจะมันจะมา
ใช่
ออกันใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยก็ลอยมานอน
อ๋อนอนเหรอ
เออมันมานอนมันจะมีแอ่งอยู่ที่ แต่มันรู้เวลาแล้วนะเพราะว่าเราเดินอย่างเงี้ยมันจะมาเช้า
มันได้กลิ่นมนุษย์มันก็ไม่มาใช่ไหม
ซ้ายมือ
เนี่ยเนี่ยโอ้โหไม้
โอ้
ใช่ใช่ไหม
หักเนี่ยเจอ
รอยเมื่อเช้านี้เนี่ยโอ้โห น้องดูดิ
เฮ้ย
ถ่ายไปดูครับ
ไอ้นี่มันอะไรอ่ะพี่มันรอด
มัน มันไถแล้วพี่มัน
มันมันเอางาทิ่มครับ
ได้ไงอ่ะ เหรอ
อ๋อแล้วมันก็มันก็ขาดไปอยู่ข้างบนใช่ไหม
พี่ว่า มันเอางาทิ่มมาดึงอ่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่พายุหรอก
ใช่ไหม
มันมันมันเป็นยาเนาะมันช้างมันจะรู้ครับมันอยู่ในป่า
อ๋อเขา
เป็นยาถ่ายยามันจะรู้ แล้วมันก็ไปกินน้ำลำธาร
สดๆเลย สดๆร้อน
เมื่อเช้านี่แน่เลยเนี่ย
ๆเมื่อกี้ยังเห็นเป็นเป็นขี้มันยังสดๆเลยพี่
เจอไหม
เจอตรงถนนนะตรงนั่งรถเข้ามา
นี่ก็ถึงห้องสองแล้วเรา เดี๋ยวข้ามห้องสองไปก็เจออีกรอยหนึ่ง มันจะมีต้นกระท้อนป่าใช่ไหม
ครับ
มันมันเขย่ากระท้อนลูก
อ๋อเขย่าให้ลูกตก
ใช่ เอาแล้วผ่าใช่
อ๋อ
ตรงนี้คือห้องสองนะครับ
จิบก่อนบอกใครได้ก่อนอ๋อ
วันนี้ที่บอกสวยๆอ่ะเหรอ
ยังยังยัง
เอายัง
นั้นชั้นสอง เราต้องข้ามคลองสามครั้งเราเพิ่งจะเจอชั้นหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อนี่ยังไม่ถึงชั้นเลยอะ
ยัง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 
<laughs>
อีกยาวไกลครับชั้นหนึ่งอะสองกิโล
นี่ คลองสอง
โอเคจะไม่กินข้าวแล้วเหรอยังยัง
ใจเย็นใจเย็น
เออรองเท้าแตกเลย
ช้างกระทืบถังแล้วพี่
ใช่ใช่
อ้าว มันดื้อจังอะ
ทางกระทืบรองเท้าพัง
ใช่เนี่ยน้องดูฝาพลาสติกดิ
เออ
ฝาก็ติดแตก
โอ้ยช้างกระทืบเคยเห็นแต่ม้ากระทืบโลง ไอ้ช้างกระทืบถัง
เหตุของมันเหรอ
เขของมันมันเห็นเป็นอะไรแปลกๆมันมันก็เล่นก่อนเลย โอ้ยดื้อมาก
มันปีน้ำเยอะใช่ไหมเราต้องมัดเชือกแล้วเดินไปนี่
อ๋อ เราต้องดึงเชือกข้ามอ่ะพี่
ครับ
โอ้
เนี่ยน้ำเยอะสวยครับตรงเนี้ยวันนี้สวยอ่ะ
ข้ามน้ำข้ามทะเล น้ำประมาณหน้าแข้งนะครับทุกคนแต่ว่า น้ำก็เต็มเต็มสวยดี ถือว่า เดินไม่ยากครับโอ้ตรงนู้นตรงนู้นเป็นเชือก
น้องเดินอย่างเงี้ยอย่าอย่ายกเท้าสูงนะ
อืม
ยกเท้าสูงว่าน้ำพัดใช่ไหม
จ้า
ยกนิดเดียวแล้วก็ลากไปเงี้ยถ้าเจอน้ำเยอะบางช่วงอ่ะ
อ๋อ
ยกนิดเดียวแล้วก็ลากน้ำเลย ถ้ายกสูงมันจะพัดเราไปเลย
เดี๋ยวจะล้มไหม
ถ่ายรูปมาเลยเดี๋ยวพี่ไปยืนรอ
วันนี้น้ำเยอะทุกคน เย็นสดชื่น เปียกเล็กน้อย ตรงนี้เรียกคลองสองนะฮะ เราเดินต่ออีกนิดนึง ไปเรื่อยๆ
ก็จะถึงชั้นหนึ่ง
ยังยัง
อ๋อยัง
ข้ามของสามเสร็จเดินอีก
ไม่มีทั้งหมดกี่ชั้น
ชั้นหนึ่งอ่ะมันสองกิโลอ่ะแล้วเดี๋ยวเราต้องไปนั่งพักไซต์ผัก
อ๋อ
ไอ้นี่เดินไปกับเดินไปกี่กิโลพี่
ผมว่าขาขึ้นเนี่ยประมาณสามชั่วโมงอย่างช้าเลยนะ
ไปเดินต่อ เดินมาหกร้อยเมตรเองอ่ะยังไม่ถึง ไม่ถึงกิโลเองทุกคน <laughs> ความช้าทำให้เราอยู่หลังท้ายนะแต่ก็สบายเหมือนกัน เราก็จะได้แบบ เดินไม่ติดคนอื่นเนาะไป โอ้ยมีต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับตรงนี้ถ่ายรูปสวยมาก ต้นไม้ใหญ่ เราก็เดินไปเรื่อยๆครับเสพธรรมชาติไป เดินง่ายมากมือใหม่ผมว่า มือใหม่เดินได้ครับที่นี่มันแบบ มันชิลอ่ะ แต่ทางมันเปียกแล้วก็ลื่นนิดนึงก็เตรียมรองเท้าดีๆนะครับ ถ้าเป็นหุ้มส้น หุ้มข้อก็จะดีมากป้องกันการลื่น
เมื่อเราผ่านบริเวณที่เป็นคลองที่สองนะครับ ตรงนี้ก็เดินง่ายๆนะครับ ก็เป็นทางค่อนค่อนข้างที่จะเริ่มชันเล็กน้อยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเด็กสิบขวบก็สามารถเดินได้นะครับ แต่ว่าผมขอแนะนำไว้นิดนึงนะครับ เราควรที่จะจองล่วงหน้านะครับ ถ้าใครที่อยากจะมานะครับ ที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรนะครับ เชิงอนุรักษ์ของชะอมนะ ที่นี่ค่าลงทะเบียนสำหรับคนที่จองนะครับ สามร้อย บาทต่อคน รวมไกด์ รวมรถรับส่ง และก็ประกันอุบัติเหตุนะครับ ส่วนคนที่ walk in จะราคาเพิ่มอีก ห้าสิบ บาท เป็น สามร้อยห้าสิบ บาท นะครับ แล้วก็ควรมาก่อนนะฮะ สำหรับคนที่มา walk in นะ มาก่อนสักหกโมงเช้า นะครับ แล้วก็พกน้ำไปประมาณสักสองขวดกำลังดีนะ รองเท้าแนะนำก็จะเป็นพวกสตั๊ดดอยก็มีนะครับ ที่นี่เขามีจำหน่ายนะครับ เอ่อ คู่ละหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็มีไม้ trekking ช่วยเดินด้วยนะครับ ที่นี่ก็เขามีให้เช่านะครับ สามสิบ บาท แล้วก็มีซองกันน้ำ ซองกันเปียก มีกระเป๋าลุยน้ำนะฮะ ซึ่งด้านในนะครับ ถ้าเราเดินเข้าไปสัก นิดนึงอ่ะ จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นข้อควรระวังด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็เตรียมอาหารมากินนะครับ
ว้าวตรงนี้เป็น น้ำตก อ๋อเป็นทางข้ามอันนี้จะเป็นจะเป็นคลองสามคลองสี่ละ คลองสี่คลองสี่ อ๋อ ก็สวยนะครับ ทางเริ่มชันละ เริ่มจะไต่เขา เริ่มจะขึ้นโขดหินเรื่อยๆครับทุกคน นี่เริ่มเป็นหินแล้วนะ โอ้ตรงนี้ก็สวยว่ะ ลำธารมันแบบน้ำมันเต็มอ่ะ ถ่ายยังไงก็สวยมองด้วยตาก็ยิ่งสวยไปอีก แต่ใครที่เคยเดินป่าบ่อยๆผ่านภูกระดึงเขาหลวงภูสอยดาวมาที่นี่คือแบบ จิบจิบเลยฮะเขาเรียกว่า เป็นแบบอนุบาล <laughs> ระดับอนุบาล ทุกคน <coughs> อันนี้ชั้นที่สอง โอ้น้ำตกสวยมากครับทุกคน ว้าวมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะนะ อ๋อมันมีน้ำที่มันออกมาจาก ร่องเขาตรงนั้น เราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ครับ ชั้นสอง ก็จะมีมุมแบบถ่ายรูปเยอะๆว้าว
ซึ่งบริเวณของน้ำตกโกรกอีดกนะฮะก็จะเป็นเขตที่เป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติด้วยนะก็จะมีหลายๆที่นะครับอย่างเช่นเอ่อเจ็ดคดโป่งหินก้อนเส้าซึ่งรอบๆนี้ก็จะมีน้ำตกอีกหลายที่มากๆนะครับเช่นน้ำตกหินดาด น้ำตกเขาแคบน้ำตกโกรกฝาผนัง
ข้ามน้ำตก
น้ำตกซับป่าว่านนะครับซึ่งมีหลายที่มากนะครับที่เป็นเป็นต้นน้ำที่อยู่ใกล้ใกล้เคียงกันนะฮะส่วนคำว่าโกรกอีดกอ่ะมาจากคำพื้นบ้านคำว่าโกรกหมายถึงภูเขาและดกแปลว่าเยอะหรือว่าอยู่รวมกันนะครับแปลรวมๆว่าภูเขาเยอะสื่อถึงสภาพภูมิประเทศรอบๆที่เต็มไปด้วยเทือกเขามากมายนั่นเอง
โอ้พี่เขาลงมาแล้วเหรอ อ่ามาชั้นสี่แล้วครับทุกคน โอ้ชั้นสี่ก็น่าเล่นนะ น้ำตกแบบ น่ารักน่ารัก ทำเชือกอีกแล้วทำเชือกน้ำเยอะวันนี้ หินลื่น ไป ทะเลไป ชั้นสี่แล้วอีกสามชั้นน่าถึงแล้วเพราะเมื่อกี้มีคนลงมาแล้วนะ แปลว่า <coughs> มันใกล้ถึงแล้วแหละ อืม ชั้นเจ็ดอยู่ตรงโน้น นี่ก็ถึงแล้ว โอ้ย น้ำแรงมากครับทุกคน ไปเราขึ้นไปชั้นเจ็ดกันทุกคนตรงนี้จะเป็นทางค่อนข้างชันนะ ดูดิไอ้นี่ทางชันแหละพอมันจะขึ้นตรงยอดแล้วไง เดินง่ายอ่ะมันมาเหนื่อยตรงนี้แหละนิดเดียวสุดท้ายตอนนี้มันเป็นทางชัน เราไม่ต้องใช้เชือกก็ได้เราแบบเดินเฉยๆได้เลยอ่ะ เพราะมันเดินง่ายนะทุกคน ปีนใช้คำว่าปีน <coughs> ไม่ใช่ครับว่า ไปปีน ไปปีนเชือก จับเชือกหน่อย มันก็ช่วยเดินง่ายขึ้นเยอะเลย ไป เอส โอ้ ชั้นหกมาชั้นเจ็ดนี่ก็เอาเรื่องนะ มันก็ค่อนข้างชันเหมือนกันนะ สนุกครับสนุก เราก็ไต่ตรงนี้ต่อขึ้นไป โอ้ตรงนี้ต้องจับนะไม่งั้นไม่งั้นขึ้นไม่ได้ โอ้อันนู้นเหรอ อันนู้นคือชั้นเจ็ดเหรอ โอ้โห วิ่งอีกไกลเลยอะ อย่าล้มเด้อ ขออนุญาตถ่าย